ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ <laughs> วันนี้ผมพามาเข้าป่าแล้วพี่น้อง โอ้เพิ่งมาถึงพี่น้อง เพิ่งมาถึงเขาออกไปแล้วพี่น้อง เอายังไม่ทันได้เลย เริ่มทันได้ดอก เขากลับบ้านแล้ว ติดตามพี่น้อง หาเห็ดพี่น้องวันนี้ เห็ดกำลังออกเยอะ แต่เห็นที่เขาขายเยอะ แต่เราหาไม่รู้จะได้หรือเปล่าพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง ได้มาตามสี่ดอกแล้ว ไปต่อครับ เจอแล้วพี่น้อง นี่ครับ เจอแล้วพี่น้อง แต่ก็เดินมาจน เหนื่อยแล้วพี่น้อง ดอกน้อยๆ อยู่ใต้ใบไม้หายากพี่น้อง ไปต่อครับ เจอดอก นางแลพี่น้อง อืม <laughs> เป็นเพราะได้เก่งครับพี่น้องเอ้ย ไปต่อครับพี่น้อง เจอแล้วพี่น้อง อยู่ในรู ผมก็ได้เห็ดทานมาพี่น้อง <laughs> ไปต่อครับ เจอแล้วพี่น้อง ว่าเห็ดตะไคร้ สองดอก สามดอกพี่น้อง หาเอาเลยแล้วผม <laughs> คนหลายพี่น้อง คนเริ่มหลายแล้ว อืม ไปแล้วครับ รกด้วยข้างใน เห็ดแป้งพี่น้อง ซ้ำนี่เลยพี่น้องเอ้ย เดินจนเหงื่อแตกพักแล้ว เจอแล้วพี่น้อง จักว่าเห็ดอะไรมั้ง นี่พี่น้อง เก็บไม่ได้พี่น้อง เห็ดนางแลพี่น้อง บานแล้ว เจอเห็ดผึ้งดอกนึง เอาหมดเลยพี่น้อง ไปแล้วครับ แต่เริ่มออกแล้ว เจอแล้วพี่น้อง อันนี้อันใหญ่ เรียกเห็ดตะไคร้ เออ เดี๋ยวพี่น้อง มีดก่อน นี่พี่น้อง ดอกกำลังงามเลย ได้มาทำนี่แล้วพี่น้อง มันไหนแต่อันน้อยๆนี่ ไปต่อครับ เจอแล้วพี่น้อง ดอกบักไง อย่างงามเลยพี่น้อง อันใหญ่สองดอก <laughs> พอแกงแล้วพี่น้อง ไปต่อครับ สวยๆพี่น้อง ได้มันดอกหนึ่งแล้วเมื่อกี้ ไปต่อครับ สรุปผลงานพี่น้อง เตรียมขายแล้ว <laughs>
ได้สองถุง
ได้สองถุงพี่น้องผมขายมาได้สี่สิบบาทแล้ว <laughs> นี่พี่น้องถุงทำนี่แหละสี่สิบบาท <laughs> ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับฝากกดติดตามไว้นะครับ นี่แถมปักเตี้ยวด้วยพี่น้อง